วันแรกที่ไปอ่ะไปแค่แบบ humble มากไปทำ nursing home เขาอยากทำ nursing home อยากทำธุรกิจผู้สูงอายุเขาอยากทำแบบนั้น
อ่า ซึ่งอันนั้นน่ะโอกาสได้ตังค์สูงมาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้นทุนไม่ได้มากมายอะไร
ใช่แต่เราก็ไปบอกเขาว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ไม่ได้มี barrier เยอะนะใครอยากเข้ามาทำก็เข้ามาทำได้เนี่ยมันมีอีกอย่างนึงนะที่เป็นแบบการดูแลแบบ
อ่า
palliative care ซึ่งอาจจะไม่ได้เกิดกำไรเยอะมากนักนะแต่ว่ามันน่าจะทำให้เราอ่ะได้ทำคุณค่าบางอย่างให้กับสังคมช่วงนั้นที่เลิกโควิดเริ่มซาก็เยี่ยมบ้านแหละนะคะก็เริ่มแบบเคสเดิมที่เราเคยดูที่พระมงกุฎอะไรเงี้ยค่ะก็ยังตามเรามาอยู่ที่เขายังมีชีวิตอยู่เงี้ยเราก็ยังไปดูเขาอยู่แล้วก็จะเริ่มส่งคำขอบคุณความดีใจที่เขาได้เจอ
อื ม
palliative care อะไรเงี้ยค่ะให้ผู้บริหารอ่านมาเรื่อยๆซึมซับไป ค่ะก็ให้เขาเห็นว่าเฮ้ยจริงๆมันมีนิดเนี้ยอยู่ในสังคมจริงๆนะมันแค่คนไม่รู้
อืม อืม
จักสิ่งนี้แล้วก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนไม่นั่นก็บอกตรงๆแล้วว่าแบบมันคงไม่ได้กำไรเท่ากับโรงพยาบาลทั่วไปแน่นอนนะคะ แต่ว่ามันจะทำให้สังคมมีความเข้าใจการดูแลแบบเนี้ยดีขึ้นค่ะ
อืม